คณะคุณครูและนักเรียนนะครับจากโรงเรียนเทศบาล2หนองบัวได้นำน้องๆนักเรียนเข้ารับการอบรมความดีสากล 5 ประการ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงราย จังหวัดเชียงรายครับ โดยภายหลังจากพิธีเปิดการอบรมแล้วนะครับ พระอาจารย์ได้เทศสอนธรรมะนำคณะคุณครูนักเรียนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร แล้วก็นั่งสมาธิครับ เพื่อทำใจให้หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 พร้อมที่จะมีสมาธิเรียนรู้เข้าฐานกิจกรรมต่างๆในการอบรมครั้งนี้ จากนั้นทีมงานนะครับก็ได้นำน้องๆเข้าสู่ฐานปฏิบัติการฝึกนิสัยใน 5 ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย เช่นการขัดวิมานหรือว่าห้องน้ำนะครับ การปัดกวาดเช็ดถู การจัดพับเก็บเป็นต้น ซึ่ง 5 ฐานนี้ก็จะนำมาสู่ความดีสากล 5 ประการตั้งแต่ความสะอาด เป็นระเบียบ สุภาพอ่อนโยน ตรงต่อเวลาแล้วก็สมาธิอีกด้วย ซึ่งน้องๆแต่ละคนนะครับก็ได้เรียนรู้เข้าฐานแต่ละฐานนะครับ เพื่อที่จะนำมาสู่การปฏิบัติจริง สำหรับการเข้าอบรมในครั้งนี้ครับน้องๆนักเรียนจะได้ปรับปรุงนิสัยของตนเองจากสิ่งใกล้ตัว ดังที่ได้กล่าวนะครับว่ามีทั้งความสะอาดเป็นระเบียบสุภาพอ่อนโยนตรงต่อเวลาแล้วก็สมาธิ ซึ่งเป็นความรู้ใหม่ๆนะครับเป็นประโยชน์ต่อการเรียนและก็การดำเนินชีวิต นอกจากนี้การเข้ากิจกรรมสันทนาการต่างๆนะครับก็จะได้มีโอกาสทำความคุ้นเคยให้เกิดขึ้นกับบรรดาเพื่อนๆ ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นการสร้างเยาวชนคนเก่งและดีนะครับก็จะได้มีโอกาสเรียนรู้ทั้งธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านกิจวัตรกิจกรรมที่ฝึกได้ง่ายๆจาก 5 ห้องชีวิตเนรมิตนิสัยนั่นเองอนุโมทนาบุญกับน้องๆทุกคนนะครับ